ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับมีหลายๆคนนะครับก็มีความสงสัยว่าการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยการรับเป็นเงินสดกับรับเงินผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยแบบไหนดีกว่ากันผู้สูงอายุกับคนพิการเนี่ยจะเลือกรับแบบไหนจึงจะสะดวกที่สุดเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันนะครับแล้วท่านผู้สูงอายุกับคนพิการเนี่ยนะครับท่านลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าท่านมีความสะดวกอย่างไรในการรับเงินระหว่างรับเป็นเงินสดกับรับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ ครับในเรื่องของการรับเงินเป็นเงินสดกับผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านผู้สูงอายุและคนพิการนะครับการรับเงินผ่านบัญชีเนี่ยปัจจุบันกรมบัญชีกลางจะโอนเงินโดยตรงนะครับไปยังท่านผู้พิการและท่านผู้สูงอายุ โอนเข้าบัญชีโดยตรงนะครับส่วนการรับเงินเป็นเงินสดเนี่ยก็เป็นเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาล กรุงเทพมหานครเมืองพัทยาหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยที่เขาจะเบิกจ่ายเงินเป็นเงินสดนะครับนำไปมอบให้ตามจุดต่างๆที่แล้วแต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆจะกำหนดนะครับทีนี้เรามาดูในข้อแรกก่อนนะครับการรับเงินเนี่ยในเรื่องของวันที่รับเงินนะครับการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารโดย กรมบัญชีกลางเนี่ยเขากำหนดไว้นะครับว่าเขาจะจ่ายเงินทุกวันที่สิบของทุกเดือนนะครับซึ่งถ้าวันที่สิบเนี่ยตรงกับวันหยุดก็จะเลื่อนนะครับโดยเป็นการเลื่อนเข้ายกตัวอย่างเช่นถ้าวันที่สิบเนี่ยตรงกับวันเสาร์นะครับเขาก็จะเลื่อนมาจ่ายในวันศุกร์ที่เก้านั่นเองนะครับแต่ถ้ากรณีการรับเงินเป็นเงินสดเนี่ยนะครับในกฎหมายกำหนดให้จ่ายในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบของทุกเดือนนะครับนั่นก็หมายถึงว่าผู้สูงอายุกับคนพิการเนี่ยอาจจะได้รับเงินก่อนวันที่สิบนะครับอาจจะเป็นวันที่หนึ่งที่สองที่สามไปจนถึงวันที่สิบนะครับ จะแตกต่างกับการรับเงินผ่านบัญชีนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยแล้วแต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับว่าเขาจะมีความสะดวกที่จะเบิกจ่ายให้วันไหนนะครับอาจจะก่อนวันที่สิบของทุกเดือนก็ได้นะครับต่อมาในข้อที่สองเนี่ยเรื่องของความสะดวกในการไปรับเงินนะครับถ้ารับเงินผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ ท่านผู้สูงอายุกับผู้พิการเนี่ยท่านจะต้องเดินทางไปยังธนาคารจะต้องเดินทางไปเบิกเงินด้วยตนเองนะครับหรือบางท่านสามารถที่จะใช้บัตร เอ ที เอ็ม ได้ก็นำบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยไปกดเงินที่ธนาคารเองนะครับตรงนี้เนี่ยท่านจะต้องเดินทางไปยังธนาคารอาจจะต้องไปนั่งรอคิวนะครับหรือจะต้องไปกดเงินด้วยตนเองนะครับซึ่งผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่สะดวกในการที่จะกดเงินด้วยตนเองนะครับเนื่องจากว่าสายตาอาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับหรือกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ไม่เป็นนะครับต้องให้บุคคลอื่นเนี่ยไปกดให้ทีนี้ต่อมานะครับความสะดวกของการรับเงินในกรณีเป็นเงินสดเนี่ยนะครับในกรณีที่เป็นเงินสดเนี่ยเจ้าหน้าที่ของท้องถิ่นก็จะนำเงินไปแจกให้กับมือผู้สูงอายุกับผู้พิการโดยตรงนะครับอาจจะแจกให้ที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆหรือเข้าไปยังในหมู่บ้านในชุมชนนะครับโดยนัดว่าจะไปแจกยังจุดต่างๆนะครับที่ใกล้ที่สุดกับผู้สูงอายุกับผู้พิการนะครับเพื่อความสะดวกในการเดินทางออกมารับเงินด้วยตนเองนะครับนี่คือการรับเงินเป็นเงินสดนะครับต่อมานะครับช่วงที่ไม่มีงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับถ้าในส่วนของการจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงนะครับถ้ากรมบัญชีกลางไม่มีงบประมาณที่จะจ่ายเงินเข้าบัญชีโดยตรงเนี่ยตรงนี้จะต้องรอรัฐบาลนะครับในการตั้งงบประมาณหรือโอนงบประมาณรายจ่ายอื่นๆเนี่ยมาจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุกับคนพิการนะครับในเรื่องนี้เนี่ยซึ่งก็เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของงบประมาณที่ไม่เพียงพอจะต้องมีการโอนงบประมาณรายจ่ายอื่นๆเนี่ยมาจ่ายนะครับส่วนการรับเงินจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถ้าไม่มีงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรมาให้ในแต่ละเดือนเนี่ยทำอย่างไรตรงนี้กฎหมายเขากำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำเงินสะสมเนี่ยมาจ่ายไปก่อนได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับว่าท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยมีเงินสะสมคงเหลืออยู่หรือไม่นะครับถ้าไม่มีก็ต้องรองบประมาณจากทางรัฐบาลที่จะอุดหนุนมานะครับนี่ก็คือในข้อดีข้อเสียของการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของคนพิการนะครับในกรณีที่รับเป็นเงินสดหรือรับเงินผ่านบัญชีแบบไหนที่จะดีกว่ากันเนี่ยตรงนี้คงอยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วนะครับจะตัดสินใจเลือกแบบไหนที่สะดวกกับเรามากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ